ต่อกันที่เสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะได้ลงพื้นที่ไปติดตามโครงการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่จังหวัดสิงห์บุรีและชัยนาทค่ะพร้อมทั้งได้รับฟังปัญหาวางรากฐานนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ พลโทหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์เสนาธิการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้นำคณะชุดตรวจการปฏิบัติงานตามนโยบายของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองและอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีรวมทั้งได้ลงพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองและอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะในการติดตามความคืบหน้าและประเมินผลการดำเนินงานของโครงการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 รวมถึงการสำรวจแนวทางการเสนอความต้องการพัฒนาในปีงบประมาณ 2570 ด้วยนะคะ โดยมีหน่วยพัฒนาการพิเศษหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นผู้รับผิดชอบหลักซึ่งประกอบไปด้วยโครงการปรับปรุงและซ่อมแซมเส้นทางคมนาคมจำนวน 3 เส้นทางเพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรและสนับสนุนการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร โครงการขุดลอกลำน้ำและขุดลอกดินตะกอนจำนวน 2 แห่งเพื่อเพิ่มศักยภาพในการเก็บกักน้ำต้นทุนค่ะ โอกาสนี้ค่ะยังได้ส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มระบบ RO ให้กับโรงเรียนวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อให้คุณครูนักเรียนรวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนได้เข้าถึงแหล่งน้ำที่สะอาดปลอดภัยและสนับสนุนสุขภาพอนามัยในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะคะไม่เป็นเพียงในเรื่องของการติดตามความคืบหน้าของโครงการเท่านั้นแต่ยังเป็นการเน้นย้ำมาตรฐานการดำเนินงานความโปร่งใสและการรับฟังเสียงจากประชาชนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตความต้องการของประชาชนและการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมอันจะนำไปสู่รากฐานที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้อย่างแท้จริงค่ะ